กินข้าวบ่
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเที่ยงสร้างมันก็กินข้าวแล้ว
กินข้าวกินข้าวมาก็อยากกินข้าวบ่
เที่ยงปลายเกือบบ่ายโมง
กินข้าวกับอัวบ่
เพิ่นก็เร่งงาน เที่ยงปลายเกือบบ่าย
แม่ไปก่อนบ่ ไปสวย
ได้ตำบักหุ่งได้ปิ้งอั่ว ปิ้งกบพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นกิน
เบิ่งแน่เต้นให้เอ้ยเบิ่งดู เออถ้าเต้นยุคใหม่บ่ลุงเอ้ยจักไปเฮียนมาแต่ไส ได้ เห็นเข้ามาแต่เลี้ยงงัวแล้วแม่นเต้นใส่โลด อ่ะเต้นไหมเต้นไหม
เต็มแล้วจ้ะ
เต้น น้ำเย็นน่ากินแน่แล้ววะ อ่ะเต้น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  เออจิโกเห็นแล้วจิโกเห็นแล้วโพนนะ โอ้ยอลีเต็มแล้วบ่ของอลีนะ เต้นบ่ถอดแล้ว
เอ้ยฟันล่าอะไรเหมือนนี่
ฟูมาเนยอย่าไปซ้อนน้องมามา มาหามาดู เต้นให้เบิ่งดูเต้นให้เบิ่งดูเต้นให้เนยเบิ่งดูหาเนยบ่เคยเห็นได้นะ สั่ง
ลาแต่ไม่นำยึดสะกดจีว
สั่ง อ่าว่าแดดแดดมื้อนี้กับลุงเลย สั่งเบิ่งกับพักเที่ยง
ห้ามเฮียนเลยนะน้ำน้อง
เอาขึ้นเอาขึ้น ตำมะฮุงอีกแล้วปลุงเอ้ยตำให้สร้างแล้วเราตำให้สร้างเฮามาตำให้
เอง
อืมตำเอง
ตามกินเอง
เอาแซ่บๆ ตำมะฮุงเป็นอาหารอาหารหลัก กินแล้วบ่มีเบื่อ
เห็นได้ปัญญาปัญญา
โนริ กินได้ตลอดตำมะฮุง
ผักข้าวปุ้นแห้งแซ่บ
ขอบคุณแซ่บ
เอาไปใส่มือ
พอดีเลย พอดีแซ่บ
เนาะ
แซ่บขนาด
ไม่อยากไปใส่แมว
จ้าจ้า
ใส่เป็นนัว
มีทางการตำตัวเก่าตัวใหม่เอ้า
ใส่เป็นนัวพลังงานใส่เป็นนัว
ผัวตำแล้วเมียมาตำต่อ ผัวน่ะตำให้ช่าง
น่าจะทำกินเองวะ
อืม อืม
แซ่บ
ว่ามันใส่เอาไปลงไป
คือบอกไปใส่เป็นนัว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็ตำหูตำหู
สวัสดีป้า
ตำหูตำหูน้ำกะสิ
นั่งลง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 
ตำหูตำหู
เออได้ได้
หูบ่ดูหู
อืม
นั่ง
โอเคโอเคโอเค
สบายดีป่าลุงสบาย
สบายดี พี่น้อง
เขาก็เขาก็
ดีป่าลุง
ทำมาอีกเลย
บ่กินได้ห้ามปีน่ะ
เออบอกกินมันสิกัดปาก
โอ้ยโอ้ย
มึงรู้นั่นยางมันติดปากกูเลย
นั่นทำ
เอามาเอามามาหาแม่มา
ป้าป้า ขี้ไก่ติดขี้ไก่ติด
มาอยากลองกินบ่
บ่
บอก
มาหาแม่มาหาแม่
เคยกินจักเทื่อบ่
โอ๊ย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 นั่น
อย่าเห็ดนะมาพี่มาพี่มา
นี่อยากได้นี่
ยามาอีกนะซ่าเอ้ยให้มันยาเขานะลูก
เอามา
ว่าอยากได้อันนี้มันมันหนัง มันทันมัน
เย็นเตรียม
กินกินลูกกิน
สวัสดีพี่น้องที่เขา
สบายดีป่าลุงมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้าป่าลุงสบาย
นั่งทาทุกเพิ่น จนท้องฮ้
สบาย
ดีป่า
องยังบ่พา
ดีป่ะล
ลุงมากินข้าวน้ำกั
กันมา
ุง
นเด้อจ้าป่าลุง
เอาว้าวว้าวน้ำ
บ่ายบ่หรือ
เอาน้ำ
บ่ายหรือ
โหยมันคือภูเขาบ่ายสองหมดที่
เออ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 ไหวไหวไหวป่ะลุงอืมอืมอืมป้านไหวชั้นบ่โอ้ยมาหูตักความไปเนาะ
ซิมเบิ่งตัวได้แซ่บ
นะเออไปนั่งตักไปเด้
มันจะเอาหยังบัดนี้
ขามันนั่งให้เนี่ย
เอากบนะบ่
มาพี่มา บ่ได้ดอกค่ะ
อยากได้น้ำหอมโอ๊ย
มา มาเห็นป่ะมันเหมือนมันโยน
ยังได้กำกะลิ
หืม
บ่มาจะเอา
ตัวนี้กับตัวนี้ตัวใดสีเสีย
ตัวนี้อยากเผ็ดตัวนี้อยากสม
อืม
อยากกระแซบไปซอง
อืม
มากินข้าวบ่
แซ่บไปซองบ่มีสมบ่มีเปรี้ยว
เด้อดีโดเด้อไปกินแล้วกินข้าวแล้ว
ถ้าก็มาเคิงอย่างว่า
ชิมเบิ่ง
เฮ้ย ดีโดเด้อกินโดเอามาเอาคนละอันคนละอัน หากินบ่
ยังก็เนยนะเห็นรถอันนั้นบ่เมื่อวานนี่นะ
ที่พี่ของ
หึ
เอาเป็นไง
แต่ว่าเห็นรถจะเล็กน้อยนึงนะ
อันตอนไหนอันตอนไหนตอนไหน ไอตอนไหน
แม่น้ำแม่น้ำมาเห็นอันหนึ่งค่ะ ว่าไปเลย เขาเห็นอันหนึ่งนะจ๊ะเห็นยัง เห็นตู้
เขาเห็นยังบางอย่างเหรอเลย
อืมเห็นยังบางอย่างเหรอ
ให้กับทามันให้ยังให้ยัง เหรอ
อืมเห็นยังบางอย่างอ่ะไม่เห็นตู้ว่ะ
สู้ยัง
อันดำ
ถ้าเขาสู้จะเป็นง่อย
ผู้เฒ่าเขาก็จับอยู่บ่วะ
เขาจะออกมา แล้วก็เนี่ยแล้วก็เราจะรู้ไหนมึงไม่เบรกจะเห็นเท้าอยู่ได้
ผู้เฒ่า
ถ้าเขาที่ตกตกยังไง ตกคลองเดินเด้
ชึ่งก่อน
เขาซึ่งอยู่ เขาหักยำมาได้สิเขาคิดวิ่
ที่มาตามข่อยแล้วบอกข่อยวิข่อย
ง
นี่อยู่กัน
ถ้าก็แนมหนาเขา
หืม ไก่
มีแต่แนมน้ำล้างเข้าแล้วเนาะ แนมหนาเขาได้เขากลายไปเลย
หรือถ้าเนี่ยนะเขาได้เขาก็ให้มันรู้
ที่นั่นเฮ็ดแล้ว พักผ่อน โอ้ไก่มันสิล้างโคกของมันเด้อบ่ต้องล้างฮะ
แล้วแต่เธอ เธอสิล้างเธอสิล้างสิ เมื่อซื้อโมงไปนำ เออครับ
อืมหนุ่มเพื่อนก็รู้จักหรอก
เพราะเพราะเพราะว่า ประตูนี่ท่าอยู่นอกก่อนเราจะถึงไปตั้งเนาะ ซูซีซูซี
นี่นะ ทาง
อืมคือ
ทางดัง
ฮะ
ก็ได้ขึ้นไป
อืม
คือว่ารถมาส่งเสาบ่
อืมมาเลย
เสาไพ่
ส่งเสาไฟแล้วส่งส่งเสาเพื่อนน่ะ
เราขึ้นยังมาทำรอแล้ว
หืม
ยัง
จึงได้เขาเป็นคนส่ง
หึ
จุบนี่
อืม
เอ๊ะเจ้าไพ่
ป้าฉันยังไม่ได้รอเช้าอยู่
ยังเลย
เจ้าเล็ก
มันจะได้เฮ็ดจ้ะ ไม่รอ
เขาก็สิเฮ็ด ก่อนเฮ็ดกลัวเลยค่ะ ต่อขางออกเลย
เอาเสียสามแสนเราได้
ให้เบิดเธอเดินมันเต็มเบิด
แม่นบ่ไหมคะ
เสาไฟเฮ้ย บ้านน่ะ
อืมเราเช้าดาวนะ
เงินเดือนมันใส่ด้วย เช้าเฮือนครัวเดี๋ยวยังเสาหนึ่ง
อ๋อ
ไปพุดกัน
ว่าคุ้มไม่ยับนะ
อืม ยังเสาหนึ่ง
อ๋อบอกอ๋อ
อืม
เอาไปที่ปิดไว้เลย
เออมันจะเอาให้ไปแจกเด้อ
อืม
ไปแจกให้เอื้อยเด้ออันนี้ลูกไปแจก
เอาว่าอยาก อยากนอนอาบน้ำ
อืม
เออนี่แจกจับแจกอยู่
เอาว่าอยากนอนอาบน้ำเฮ็ดห้องหมองฝนตกใส่ นอนกลางคืน
ให้เราเอาหนักหนัก
โอ้ฮะ
ให้หอดหอกอาบบ่
บ่แม่น
อ่ะแจกให้เอื้อยเด้อ มามา มา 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 อ่าให้ไพ่ก่อน ให้ไพ่ก่อนโอ้โต๊ะแข็งก็มีเด้อ อ่ะโต๊ะแข็งที่ให้ไพ่โต๊ะแข็งเนี่ย น้ำที่ให้ไพ่ ให้ไพ่โต๊ะแข็งอ่ะ
ใจเด้อ
อ๋อโอ้ยบ่เอาใหายโต๊ะแข็ง เปลี่ยนจงใจ
เลย
ทุกคน
อ่ะตัวนี้ก็แข็งอยู่ตัวนี้อ่ะ ตัวบ่แข็งแห้งปานใดกินลูก
ตัวใหญ่อ่ะ
เนยได้จ้ะ ให้เนยแน่อ่ะให้เอื้อยหลีดแน่ กินกินข้าวแล้วกินหวาน
ไปให้แต่คนเดียวเถอะจ้ะ
ทิปทิป
ยายก็
ทิปทิป อันยังย้ายบ่ครบเอ้า เอามาสิเบิดอะไรนี่มันเหลือสามสี่อันนี่ อืม เนยแน่
ขอบใจ
อันนี้ชิมอัน หยิบแน่
เนาะไฟเป็นโป่งเนาะ
เออ
ใจเด้อ
ก็คิดว่ามันสิตันหรือบ่
แล้วก็ อืม เจือมันตันเลย
เฮ้ย ตันลักละพันหาเขาขายหรือบ่
ให้แม่บ่โอ้ขอบใจเด้อ
เมื่อเป็นรักคำแดงมันเขา
อ่ะพ่อที่สายพ่อดิ
พอเลย
อยู่ของเขาน่ะ
มันใครแล้ว
อืมไม่ให้มองใครพิมพ์นะ
แล้วก็สวยเอาเนาะ
เขาสวยบ่นะ
อืม
เดาอะไรมันนะคะ
หมูนี้เขาก็มาสวยเอาก็สวยมาแต่เขาหมดแล้วนะขอบใจเด้อ
เบิดบ่บัดนี้
จะไม่ไป
จำเป็นรักละพัน
อืมผมกินกับอันเนยผมเนยมานั่งกินเป็นหมูเด้อ
สื่อเป็นมาเป็นรักบ่
เขาเห็นแล้วนะ
อืมล้างมือเลยมานั่งเลยเป็นหมูกับน้องนะ
ไม่ไป
อืม
มันอ่อนๆได้ของเขานะ หลักน้อย
เด้เนยมานั่งกินเป็นหมูน้องเลยเด้อเนยเด้อ มานั่งน้ำผีเด้อ อืม
อืม
เด้เนยนั่งเป็นหมูเลยเด้
พี่แม่งพี่ฮัท
อืม เป็นหมูกับเบื่อเด้อ เออนั่งน้ำกันหันเรียบร้อยเออนั่งแล้วโอนเด้อ
กินผักมัน
ก่อนค้ายก่อนค้า
ผักกระปุ่นติ
อืมมีเขาเด้อ
มันค้า
อมถึกข้างกัดจะบ่ เขาเป็นมีเม็ดกระทิมเลยเขาเบิดเลยบ่ นี่ค่ะอยู่ เขากับลวกเขาแล้วก็เลยเลือเรือเดี๋ยวหน่อยบริกินนะ
อืม
เขาบ่มักจักหน่อย
เดี๋ยวเขา
แซ่บบ่ลูก
เพราะว่ามันจะเป็นไงเนาะกิน
เขาบ่อยากมีวิตามิน
ก็บ่เป็นพี่
คนนั้นนอนอยู่เนาะ
เอ้ย
เจออีกเอ้ยกิน เบิด
เอ้ย
ตัดอยู่คนละไข่แน่
ไปได้ที่ป่าเลยพุ่ม
บ่ง่ายมากบันได เขาตัดอยู่ขั้วแบบนี้
เดี๋ยว
อืมนี่ครบ
กินแล้วทางบอกกินปีกบ
มาปากกันหน่อย
พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาส้มบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายสวัสดีค่ะป้าลุง
สวัสดีพี่น้อง
ขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อ ที่มาเบิ่งท่านว่าน้อยผู้ นั่งกินคือผู้ใหญ่นี่ติผู้ ผู้ ปีสองปีสิใหญ่สำเขาเลยข้าวเดียวเนี่ย